ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดนะครับว่าเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะ พัฒนาได้รวดเร็วถึงขนาดนี้นะครับ เรามองภาพย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าจะบอกว่าชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเร็วกว่าเติมน้ำมันเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ ดูเพ้อฝันเป็นอย่างมากนะครับ แต่มาถึงวันนี้นะครับ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก BYD เทคโนโลยีชาร์จที่มันเร็วที่สุดในโลกนะครับ เมื่อรถยนต์ไฟฟ้า BYD รุ่นใหม่เนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 7% เป็น 50% ภายในเวลาเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นนะครับ โอ้โห มันเป็นความเร็วที่ ไม่เคยมีมาก่อนนะครับในวงการรถยนต์ไฟฟ้า BYD กำลังนำเสนอเทคโนโลยีใหม่นี้ออกสู่ตลาด และเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าขณะนี้มันคือเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วที่สุดในโลก พอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนคุยกันในหัวข้อ ยุคใหม่ชาร์จไฟเร็วกว่าเติมน้ำมัน BYD กับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 1,000 กิโลวัตต์ที่จะเปลี่ยนแปลงโลก เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสาร วงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงอุตสาหกรรมยานยนต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่การชาร์จรุ่นใหม่ล่าสุด จากบริษัทยานยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้อย่าง BYD นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าเป็น breakthrough เทคโนโลยีเลยก็ว่าได้นะครับ ก่อนหน้านี้มันก็ออกข่าวมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็รอดูการ confirm จากหลายๆ สื่อว่ามันเป็นจริงหรือไม่นะครับ เพราะว่า ข่าวเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีอัปเดตมาตลอดนะครับ ตัวอย่างเทคโนโลยี solid state battery โอ้โห มีมาแทบจะทุกเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าข่าวนี้มัน confirm มากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็หลายสื่อใหญ่ๆเนี่ยก็เล่นเรื่องนี้แล้วนะครับ มันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมด้านเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าได้หรือไม่เนี่ย โอ้โห ผมว่าเทคโนโลยีนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งเมื่อเรานึกถึงรถยนต์ที่มีเทคโนโลยีล้ำๆเนี่ย หลายคนก็มักจะนึกถึงแบรนด์หรูจากยุโรป อย่าง Porsche BMW หรือ Mercedes-Benz หรือไม่ก็แบรนด์อเมริกันอย่าง Tesla นะครับ แต่ผลการทดสอบล่าสุดในประเทศจีนเนี่ย มันกำลังเปลี่ยนความเชื่อนี้ไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าในการทดสอบที่เกิดขึ้นเนี่ยล่าสุดเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้า BYD รุ่นใหม่สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 7% เป็น 50% ภายในเวลาเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นนะครับ โอ้โห มันสร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการมากๆนะครับ เพราะมันไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนในแวดวงรถยนต์ไฟฟ้านะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเทคโนโลยีระดับนี้เนี่ยโอ้โห มันคงราคาแพงมาก ต้องจ่ายในราคาระดับรถหรูอย่าง Porsche หรือ BMW Series 7 อะไรทำนองนี้นะครับ ที่มีราคาสูงถึง 200,000 ถึง 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ BYD เนี่ย ได้นำเทคโนโลยีนี้มาใส่รถที่มีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 37,000 ดอลลาร์นะครับ ราคาล้านต้นๆเพียงเท่านั้นนะครับ ประเด็นสำคัญของเทคโนโลยี BYD นี้ก็คือ พวกเขาไม่ได้พัฒนาเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกับรถแบรนด์อื่นๆนะครับ แต่ว่า มันเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ทั้งในแง่ของความเร็วในการชาร์จ และสมรรถนะโดยรวมนะครับ รถยนต์รุ่นใหม่จาก BYD ที่น่าจับตามองเนี่ยมี 2 รุ่นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Han L นะครับที่เป็นรถยนต์ซีดาน และ Tang L ที่เป็นรถยนต์ SUV ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,086 แรงม้านะครับ ซึ่งมันเป็นกำลังที่สูงมากนะครับสำหรับรถในระดับราคานี้ จุดเด่นที่สุดของทั้ง 2 รุ่นก็คือระบบชาร์จแบบ 1,000 โวลต์นะครับ หรือที่เรียกกันว่าการชาร์จแบบ 10C ซึ่งเทียบเท่ากับความเร็วในการชาร์จ 1,000 กิโลวัตต์นะครับ นอกจากนี้รถเนี่ยก็ยังมีอัตราความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียงแค่ 2 วินาทีนะครับ โดยใช้แบตเตอรี่ Blade รุ่นใหม่เวอร์ชัน2 ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ BYD เท่านั้นนะครับที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยีการชาร์จแบบเร็วๆนะครับ แบรนด์จีนอื่นๆอย่าง Zeekr Xpeng และ GAC เนี่ย ก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีในลักษณะเดียวกันนี้นะครับ เมื่อรถยนต์ไฟฟ้าสามารถชาร์จได้เร็วในระดับนี้เนี่ย โอ้โห มันกลายเป็นว่าเหตุผลในการเลือกใช้รถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ย มันก็ยิ่งลดน้อยลงไปอีกนะครับ เพราะข้อได้เปรียบในเรื่องเวลาการเติมพลังงาน มันกำลังจะหมดไปนะครับ ลองคิดดู 4 นาทีเนี่ยมันเร็วกว่าการเติมน้ำมันตามปั๊มซะด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งในอนาคตอันใกล้เนี่ยการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า มันก็แทบจะใช้เวลาไม่ต่างจากการเติมน้ำมันอีกต่อไปนะครับ แต่ก็ต้องหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่าต้องไม่มีคิวนะครับ ถ้ามีคิวก็ต้องรอกันอยู่ดี แต่ก็ต้องบอกว่ามันมีอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องชาร์จความเร็วสูงระดับ 1,000 กิโลวัตต์ มันก็ยังไม่แพร่หลายมากนักนะครับ และมันมีราคาแพงมาก มันจะคุ้มกับการลงทุนหรือไม่เนี่ยก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ แต่แน่นอนว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันก็จะแพร่หลายไปในทุกๆที่ในเร็ววันนี้นะครับ ตอนนี้มีรายงานว่าเครื่องชาร์จกำลังไฟฟ้า 450 กิโลวัตต์และ 1,000 กิโลวัตต์เนี่ย กำลังถูกติดตั้งในหลายประเทศนะครับ รวมถึงในออสเตรเลีย ซึ่งผมว่าถ้าเทคโนโลยีนี้มัน work จริงๆนะครับ ประเทศไทยเราก็ต้องมีการติดตั้งเครื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ มันเป็นสัญญาณว่าโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยกำลังพัฒนาเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ลองมาเจาะลึกสเปคของรถยนต์ของ BYD รุ่นที่น่าสนใจนะครับที่กล่าวไปเนี่ย BYD Han L เนี่ยเป็นรถซีดานขนาดใหญ่มีความยาว 5,050 มิลลิเมตร และฐานล้อยาวประมาณ 3 เมตรนะครับ ซึ่งมันใกล้เคียงกับ Tesla Model S ทำให้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางนะครับ ระบบไฟฟ้า 1,000 โวลต์ของรถรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์ม EV ที่มีแรงดันไฟฟ้าสูงที่สุดในโลกนะครับ แม้ว่าแบรนด์อย่าง Lucid เนี่ยซึ่งเป็นแบรนด์จากสหรัฐอเมริกาจะอ้างว่าเทคโนโลยีของพวกเขาล้ำหน้าจีนไปหลายปี แต่ตัวเลขและการทดสอบจริงของ BYD เนี่ยกลับแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นผู้นำในตลาดโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถรุ่นมาตรฐานของ Han L เนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ LFP Blade รุ่นใหม่ขนาด 83.2 กิโลวัตต์อาวซึ่งให้ระยะทางตามมาตรฐาน CLTC สูงถึง 701 กิโลเมตรนะครับ ที่สำคัญคือความสามารถในการชาร์จแบบ 10C นะครับ หรือว่า 1,000 กิโลวัตต์เนี่ยทำให้สามารถเพิ่มระยะทางได้ 400 กิโลเมตรในเวลาเพียง 5 นาที โอ้โห ตัวเลขนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะครับ มันเป็น breakthrough เทคโนโลยีอย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปรออีกต่อไปนะครับชาร์จ 4-5 นาทีได้ระยะทาง 400 กิโลเมตร ประเทศไทยเนี่ยขับได้สบายๆนะครับสำหรับในเรื่องของสมรรถนะนะครับ มอเตอร์หลังเนี่ยให้กำลัง 580 กิโลวัตต์ และมอเตอร์หน้าให้กำลัง 230 กิโลวัตต์ รวมเป็น 810 กิโลวัตต์ หรือ 1,086 แรงม้านะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมอเตอร์หลังเนี่ยสามารถหมุนได้ที่ 30,511 รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ BYD Tang L เป็นรถยนต์ SUV 7 ที่นั่งนะครับ แบ่งเป็น 2 ที่นั่งด้านหน้า 3 ที่นั่งตรงกลาง และ 2 ที่นั่งด้านหลังนะครับ มีขนาดความยาวใกล้เคียงกับรุ่น Han L นะครับ แต่มีพื้นที่ภายในมากกว่าเนื่องจากเป็นรถทรง SUV นะครับ ราคารถทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 37,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง และราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 48,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยทำให้รถทั้ง 2 รุ่นกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของแบรนด์อื่นในตลาดนะครับ อย่าง Xiaomi SU7 Zeekr 007 และ XPeng P7 Plus นะครับ ก็ต้องบอกว่าบริษัทจากจีนอย่าง BYD เนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักในการพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่นี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าใครที่ตัดสินใจซื้อรถในทุกวันนี้เนี่ย ผมว่าถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะชะลอการตัดสินใจออกไป ว่ามันมีรุ่นที่โหเทคโนโลยีใหม่กว่านี้เยอะมากๆนะครับ และจะเป็น breakthrough เทคโนโลยีที่จะออกมาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็จะถูกนำไปใช้ในรถยนต์ของ BYD ในอีกหลายรุ่นนะครับ ที่น่าสนใจก็คือแบตเตอรี่ Blade ของ BYD เนี่ยมี 2 เวอร์ชันที่แตกต่างกันนะครับ โดยเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยเน้นความสามารถในการชาร์จที่เร็วมากนะครับ ก็ที่ใช้ในรุ่นของ Han L และ Tang L นะครับ และอีกเวอร์ชันที่เน้นความหนาแน่นของพลังงานที่สูงนะครับ แบตเตอรี่ Blade เวอร์ชัน2 ที่ใช้ในรถทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นแบบรุ่นชาร์จเร็วพิเศษนะครับ และคาดว่ารถยนต์รุ่นอื่นๆของ BYD เนี่ยจะได้รับแบตเตอรี่ Blade แบบระยะทางไกลในอนาคตนะครับ การพัฒนาอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าจากจีน โดยเฉพาะจาก BYD เนี่ยตอนนี้มันกำลังท้าทายแบรนด์รถยนต์ดั้งเดิมจากทั่วโลกนะครับ และอาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์โลกเลยก็ว่าได้นะครับ ความสามารถของพวกเขาในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยในราคาที่มันจับต้องได้เนี่ย มันเป็นคีย์สำคัญมากๆนะครับที่จะเร่งการเปลี่ยนผ่านจากรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้าให้เร็วขึ้นอย่างมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าในทุกวันนี้เนี่ยอนาคตของการคมนาคมเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ และเทคโนโลยีการชาร์จเร็วแบบ 1,000 กิโลวัตต์เนี่ย แน่นอนว่ามันจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้า กลายเป็นทางเลือกหลักสำหรับผู้บริโภคทั่วโลกนะครับ การพัฒนาเทคโนโลยีของประเทศจีนในด้านยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยพัฒนาต่อเนื่องนะครับ อย่างไม่หยุดยั้งเลยก็ว่าได้นะครับ และพัฒนาได้รวดเร็วมากๆนะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับว่าแบรนด์รถยนต์จากยุโรปและอเมริกา จะหาวิธีมาตอบโต้การแข่งขันในเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ในขณะที่หลายคนเนี่ยยังสงสัยถึงความเป็นไปได้ของเทคโนโลยีชาร์จเร็วเช่นนี้นะครับ แต่อะไรก็ไม่เท่ากับการทดสอบจริงในจีนนะครับที่แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีนี้ มันไม่ใช่เพียงแค่คอนเซปต์นะครับแต่ว่ามันเป็นความจริงที่กำลังเกิดขึ้น และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงโลกแห่งยานยนต์ไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เป็น breakthrough ที่สำคัญมากๆนะครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในแวดวงยานยนต์ไฟฟ้า และทำให้คนเนี่ยเริ่มหันมามองคนที่ยังลังเล กักกักการตัดสินใจอยู่นะครับ มันเริ่มน่าสนใจนะครับสมมุติมีการ PR แคมเปญการตลาดว่าสามารถชาร์จเร็วยิ่งกว่าเติมน้ำมันเนี่ย มันเป็นภาพที่ทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของเทคโนโลยีชาร์จเร็วพิเศษใหม่จาก BYD ใน EP นี้ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ